ราชลีวันนั้นอาจารย์โทรมาอาจารย์รับอาจารย์บอกมาที่ชั้นสามเลย
เหรอ เหรอโอเคได้มาจากจังหวัดเอ้ยไม่ใช่มาจากอำเภออะไร
ตัวเมืองที่หนูทักว่าใช่อาจารย์ให้เด็กเบนตลอด
อ๋อโอเคโอเคโอเค รู้เรื่องไอ้ห่าไอสัตว์ในรูปกับตัวจริงนี่ในรูปนี่บีบซะหน้าเล็กเลยเฮีย ตัวจริงเนี่ยไอ้เฮียบวมชิบหาย มึงนี่หลอกกูนะหลอกลวงผู้บริโภคไอสัตว์กูจะฟ้องสคบ กูจำหน้าได้แล้วไอ้เฮียเด็กเบนหรือเปล่าเฮียอะไรเนี่ยกับไอ้อะไรไอ้ไอ้ไอ้คนบ้ากามกูจำไม่ได้แล้วชื่อ โอ้โหในรูปนี่บีบแม่งซะเลียวเลย
ไม่ใช่หนูแล้วไม่ใช่หนูแล้วบ้า
กูว่าน่าจะใช่อะใครวะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มันมีคนหนึ่งคนบ้ากามไงไอ้ผู้ชายเออแต่มึงอะในรูปโปรไฟล์เนี่ยมึงบีบหน้าเรียวแบบคางแหลมไหมล่ะใช่ไหมไอ้เหี้ยกูจำเขาหน้ามึงได้ มึงชอบมาคอมเมนต์บ่อยๆอ่ะ กูเลยจำได้ อาจารย์เด็กเว้นอะไรกับวานไป มึงหลอกลวงกูไอ้ฮะไม่ตรงปก
แฟนรุ่นเดียวกับอาจารย์นะ
ฮะ
แฟนหนูเป็นเพื่อนอาจารย์
เหรอโอ้โหเหี้ยแฟนเพื่อนกูชื่ออะไรวะแฟนกูแฟนมึง
ชื่อว่าทิพย์ปันแจ่มค่ะ
เราเหี้ยจำไม่ได้หรอกที่หมายเด็กมันเยอะ เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้นะถอดแมสออก แฟนอายุเท่าไหร่ละ
แฟนอายุสามสี่ค่ะ
เหรอโอ้โหยังไม่ได้ผัวเด็กจังวะ ฮะ มึงอายุเท่าไหร่ สี่เท่าไหร่ สี่สิบกูถึงว่าห้าสิบ อ่ามึงนี่หน้าโกงอายุอีกต่างหาก รูปมันตกปกไม่พอแถมยังหน้าโกงอายุอีก เดี๋ยวลองคิวมึงก่อน ถึงได้ผัวเด็กอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแมทกูไอ้เวชชิวไปไหนอยู่ข้างหลังกูมีปัญหากับเวชชิวตลอดเลยเว้ยเอามาทีนี้ปรับจิตให้เป็นสมาธินะโดนคุณใส่ใช่ปะ ถอนนะโอเคนะทีมงานกูนะไม่เป็นไรถ้าเกิดมันมีอาการมึงช่วยกันยึดเลยนะรู้ไหมหลับตาทำจิตเป็นสมาธิไม่ต้องทำทำตาแข็งนะหลับตานะ หลับตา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 นะอีติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสิข้าพเจ้าขอเปิดทางแห่งสิทธิ์นะวิญญาณคุณไสยมนต์ดำต่างๆที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะนะในวิญญาณคุณไสยมนต์ดำที่อยู่ในกายมึงนะขอให้ออกไปนะกุบารีดาบริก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 บริเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังไอ้เหี้ยเก้าอี้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะวาสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังที่มันค้างอยู่ในตัวนะตัดออกไปขาดนะสักขะทาวุธังตัดไปด้วยเวสะภุสะตัดไปด้วยวันนี้เวลานี้สักขะทาวุธัง สักขะทาอุ้ยเย้ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังให้ดูกล้องหน่อยสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะไปสักขะทาวุธังออกในตัวที่มันคงค้างอยู่นะคุณไสยมนต์ดำที่มันเคยเป็นกระทำมานะที่โดนกระทำย่ำยีมานะหลุดไปนะหลุดไปนะสักขะทาวุธังไปหาคิวเยอะนะมึงนะสักขะทาวุธังไม่มีเวลามาทำมากสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไป มึงออกไปเลยออกไปได้นะมึงออกไปเลยมึงนะอีหานะที่นี่กูตกอีกเมื่อกี้มึงสักขะทาวุธัง ไป ออกไปในวิญญาณที่คงค้างอยู่ในตัวที่อยู่ในกายมึงที่ซ่อนอยู่นะตามนะที่ต่างๆนะมารวมตัวอยู่นะจุดจุดนี้นะแล้วมึงออกไปสักขะทาวุธัง ไปเปล่า ยอมไหมมึงสักขะทาวุธังใครใช้มาวะเฮ้ยนะ มึงมาจากไหนไอ้ห่าว่ามาดิ
โอ
สัก้ขะทาวุธังสักขะทาวุธังมาจากไหนสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังมาจากไหน
ย
จะออกไม่ออกสักขะทาวุธังออกไปเลยมึงหลุดออกไปเลยนะหลุดออกไปนะหลุดออกไปนะ
โอ้
สิ่งที่มันไม่ดีที่มันคงค้างอยู่ในกายในจิตในใจมึงนะหลุดออกไปนะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะไป ออกไปมึงออกไปนะออกไปนะวิญญาณพวกภูตผีสัมภเวสีต่างๆที่ถูกกระทำมาใช้มานะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังออกมามึงหลุดไปเลยนะหลุดไปนะหลุดไปเลยนะหลุดไปนะสักขะทาวุธังหลุดไปด้วยสักขะทาวุธังหลุดไปด้วยเวสะภุสะนะหลุดไปนะหลุดไปนะที่ผีนะที่มันอยู่ในตัวที่มันอยู่ในกายนะของไอ้ผู้หญิงคนนี้นะไปนะไปหลุดออกไปหลุดออกไปนะ ไปหลุดไปด้วยเวสะภุสะไปด้วยสักขะทาวุธังหลุดออกไปหลุดออกไปนะหลุดออกไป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  ไปหลุดออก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 ไป หายเจ็บยัง หายไหม เออเฮียลุก หอย เฮ้ยระวังสายไหมมันเจ็บตรงไหนวะ
เจ็บตรงนี้
โลแล้วหลังๆมาไม่เจ็บใช่ไหม
มันยังเจ็บ
เออมานี่
เจ็บอยู่
เออมันเจ็บแต่แรกๆมันเจ็บมากใช่ป่ะหลังๆมันเบาใช่ไหมเออไปเอาถังน้ำมนต์มาไปอาบน้ำมนต์รู้ไหมเดี๋ยวมาดูนิดหน่อยนะ เออเอาไป เอามาคิวต่อไปมา
สามแปดค่ะ